รายการนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอาจารย์ปรินซ์เดชรินทร์จีราพัฒนาอีกครั้งนะครับ กับรายการองค์เทพมหาเทวีทางช่องมูเตลูกด 106 นะครับ และสำหรับวันนี้นะครับก็เป็นอีกเรื่องราวหนึ่งนะครับผมขององค์มหาเทพที่น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งนะครับ หลายท่านอาจจะเคยได้ยินชื่อนะครับ แต่ว่าอาจจะไม่ได้บูชาหรือว่าไม่ทราบประวัติที่มาที่ไปนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นองค์มหาเทพองค์หนึ่งที่บางครั้งบางคนอาจจะเคยได้ยินชื่อนะครับผมพอทราบประวัติบ้างนะครับ และก็มีการบูชาอยู่บ้างในบางกลุ่มนะครับ ก็เป็นองค์เทพที่ชื่อว่าองค์พระขันธกุมารนั่นเองนะครับ องค์พระขันธกุมารเนี่ยนะครับ เราต้องเรียกว่าเป็นองค์พระมหาเทพเลยนะครับ เพราะว่าพระขันธกุมารเนี่ยเป็นบุตรของมหาเทพและมหาเทวีองค์หนึ่งนะครับ มหาเทพมหาเทวีที่ว่านี่ก็คือองค์พระศิวะและองค์พระแม่อุมานั่นเอง ซึ่งหลาย ๆ ท่านอาจจะคุ้นเคยนะครับว่าถ้าเราพูดถึงองค์พระศิวะ องค์พระแม่อุมาแล้วนะครับ องค์เทพเนี่ยที่เกิดจากพระแม่อุมาพระศิวะ ใคร ๆ ก็จะนึกถึงองค์พระพิฆเนศเป็นหลักนะครับ องค์พระพิฆเนศท่านจะเป็นเทพที่หลาย ๆ คนนะครับผมย่อมมีบูชาอยู่แล้วที่บ้านนะครับผมเพื่อให้เกิดประสบความสำเร็จ แต่บางคนอาจจะยังไม่ทราบว่านอกเหนือจากองค์พระพิฆเนศแล้วนะครับ องค์พระศิวะ องค์พระแม่อุมานั้นยังมีบุตรอีกหนึ่งองค์นะครับที่เป็นมหาเทพที่สำคัญนะครับ เราจะเรียกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นมหาเทพทั้ง 3 องค์ พระศิวะ พระนารายณ์พระพรหมว่าเป็นมหาเทพนะครับผู้ยิ่งใหญ่ รวมถึงพระแม่ทั้ง 3 ว่าเป็นมหาเทวี ไม่ว่าจะเป็นพระแม่อุมา พระแม่ลักษมี หรือพระแม่สรัสวตีว่าเป็นมหาเทวี นอกเหนือจากนั้นนะครับก็จะมีอีก2เทพนะครับ เทพอีก2องค์ที่เราจะเรียกท่านว่าเป็นมหาเทพ หนึ่งในนั้นก็คือองค์พระพิฆเนศและอีกองค์หนึ่งก็คือองค์พระขันธกุมารนั่นเองนะครับ องค์พระขันธกุมารนี้นะครับก็เป็นมหาเทพที่เป็นพี่ชายเรียกว่าเป็นพี่ชายขององค์พระพิฆเนศนะครับ แล้วก็เป็นพี่ชายที่เกิดก่อนนะครับ แล้วก็เกิดมาประวัติความเป็นมาของท่านเนี่ยนะครับ มีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ก็ เดี๋ยวจะมีที่มาที่ไปนะครับว่าบูชาองค์พระขันธกุมารแล้วจะเน้นในเรื่องอะไร และกลุ่มคนกลุ่มไหนที่ควรจะบูชา และที่มาที่ไปพลังอำนาจของท่านนั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งถ้าเราพูดถึงนะครับในส่วนขององค์พระขันธกุมารเนี่ยนะครับ ก็ต้องพูดเลยย้อนเลยว่าเป็นช่วงยุคสมัยเริ่มต้นเลยนะครับ ที่ตั้งแต่สมัยที่อาจารย์เคยเล่าค่อยไปให้ฟังนะครับ ว่าตอนนั้นเนี่ยในส่วนของพระศิวะนะครับ มีการพบรักกับองค์พระแม่สตีตอนนั้นเนี่ยยังบอกว่ายังไม่มีพระแม่อุมานะครับ ยังเป็นพระนางสตีอยู่ ซึ่งเป็นชาติแรกของท่านเนี่ยตอนนั้นเนี่ยพระแม่อธิศักติท่านก็แบ่งภาคมาเป็นพระนางสตีนะครับ แล้วก็เกิดเหตุนะครับทำให้ท่านเนี่ย เกิดน้อยเนื้อต่ำใจองค์พระสักษะประชาบดีผู้เป็นบิดา และต้องมีการเผาตัวเองนะครับ เกิดพิธีสตี และหลังจากนั้นนะครับ เรื่องราวก็เกิดเหตุขึ้นมาตรงที่ว่าพอหลังจากที่พระนางสตีเนี่ยเสียชีวิตนะครับผมจากการกระโดดเข้าไปในกองเพลิง เพื่อปกป้องศักดิ์ศรีของสามีก็คือพระศิวะนะครับ จากการถูกเหยียดหยาม ก็เลยทำให้ พระศิวะเนี่ยท่านโศกเศร้าเสียใจมากนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือท่านก็จะบำเพ็ญปบะบารมี โดยที่ละทิ้งหน้าที่ในการที่คอยดูแลในส่วนของเทวดาผู้ผีปีศาจต่างๆนะครับ ออกไปเลย ท่านก็ไปบำเพ็ญบารมีด้วยความเสียใจเศร้าโศกที่ภรรยาผู้เป็นที่รักเนี่ยได้สูญเสียไป จากเหตุการณ์ในครั้งนั้นนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเมื่อเทพผู้ดูแลนะครับ เทพผู้ยิ่งใหญ่ผู้ดูแลท่านหนึ่งหายไป อสูรนะครับนตนหนึ่งที่มีนามว่าตารกาสูรนะครับ ซึ่งเป็นอสูรที่เรียกได้ว่าเป็นอสูรที่มีความแข็งแกร่งมาก เป็นอสูรที่มีการบำเพ็ญบารมีอย่างยาวนานมาก ถ้าเทียบเนี่ยระยะเวลาก็ประมาณ100 ปีของเทวดา ยาวนานมาก การบำเพ็ญบารมีของตารกาสูรเนี่ยร้อนรนไปถึงมหาเทพองค์หนึ่งก็คือพระพรหมนะครับ ซึ่งพระพรหมธาดาเนี่ยท่านก็ได้เล็งเห็นถึงความมุ่งมั่นของอสูรตนนี้นะครับ แล้วก็เล็งเห็นว่าการบำเพ็ญบารมีในครั้งนี้ของอสูรเนี่ยสมควรอย่างยิ่งที่จะได้รับการประทานพรจากองค์พระพรหมนะครับ ซึ่ง ลักษณะก็ใกล้เคียงกับอสูรตนอื่น ตารกาสูรก็มีการขอพร ซึ่งขอพรที่ว่าเนี่ยนะครับก็เป็นพรที่บอกว่าขอให้ตนเองนั้นสามารถรบชนะกับทุกท่านทุกอสูรไม่ว่าจะเป็นอสูรไม่ว่าจะเป็นเทพต่างๆ ต้องคอยสยบแทบเท้ากับองค์ตารกาสูรไม่มีผู้ใดจะสามารถเทียบก่อนได้ต่อก่อนได้นะครับ แต่การให้พรของพระพรหมนั้นก็จะต้องมีข้อยกเว้น พระพรหมก็ได้ถามตารกาสูรว่าแล้วเจ้าจะให้มีข้อยกเว้นนั่นที่ว่าเจ้าจะเสียชีวิตได้อย่างไร ตารกาสูรก็มานั่งคิดทบทวนว่าเอ๊ะถ้าเห็นอย่างนี้เนี่ย เราขอถ้าเกิดสมมุติว่าจะมีใครสักคนหนึ่งที่ฆ่าได้เนี่ยก็ขอให้เป็นศิวบุตรแล้วกันนะครับก็ซึ่งศิวบุตรเนี่ยที่ว่าเนี่ยก็เห็นว่าตอนนั้นเนี่ยพระศิวะพระแม่อุมาไม่มีตอนนั้นพระศิวะเนี่ยนะครับผมท่านเสียใจอยู่จากการที่พระนางสตีเนี่ยท่านเสียชีวิตไปแล้ว อสูรก็ฉลาดครับผมมองเห็นตรงนี้ว่าในเมื่อพระแม่อุมานะครับผมซึ่งเป็นพระแม่สตรีตอนนั้นเนี่ยท่านได้สูญหายไปจากโลกใบนี้แล้วการที่จะเกิดศิวบุตรนั้นเป็นไปไม่ได้นะครับเป็นไปไม่ได้ตารากาสูรก็เห็นว่าถ้าขอพรแบบนี้แล้วการเป็นอมตะของตนเองนั้นจะอยู่ยาวนานสืบเนื่องต่อไป นะครับเรื่องราวก็เป็นดำเนินมาตรงนี้พระพรหมก็ให้พรไปตามที่ตารากาสูรเนี่ยขอไว้นะครับซึ่งหลังจากนั้นนะครับ ในส่วนของ พระศิวะเนี่ยนะครับท่านก็ไปพบกับตอนนั้นเป็นพระนางปารวตีนะครับผมซึ่งเป็นชาติที่หลังจากที่พระแม่สตีนะครับผมเสียชีวิตไปทางญาณบารมีก็ดึงกลับมาที่พระแม่อธิศักตินะครับก็ทางอสูรเนี่ยต้องบอกว่าตารากาสูรหลังจากได้พรไปแล้วเนี่ยนะครับโอ้โห มีความเหิมเกริมมากนะครับบุกไปที่สวรรค์บุกไปที่ทุกที่เลยนะครับสร้างความปั่นป่วนไปมากไปรบทัพจับศึกนะครับไปขโมยทรัพย์สินต่างๆของพระอินทร์นะครับพระอินทร์ก็พ่ายแพ้กับตารากาสูรด้วยนะครับรวมถึงพระอาทิตย์นะครับพระอาทิตย์ก็ถูกบังคับให้อาทิตย์อัสดงห้ามขึ้นพระจันทร์ก็ถูกบังคับให้ลอยเท้งเต้งคว้างเคว้งคว้างไว้อย่างนั้นไปไหนก็ไม่ได้นะครับก็คือมีแต่พระจันทร์อย่างเดียวมีแต่ความมืดอย่างเดียวลมก็ถูกบังคับให้ไปพัดไปในทิศทางที่ตารากาสูรกำหนดเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าโลกมีความปั่นป่วนมากนะครับทาง ข้างฝ่ายทางเทพเนี่ยนะครับก็ไปขอให้ทางพระแม่อธิศักตินะครับก็พูดถึงองค์พระแม่อุมาท่านตอนนั้นเนี่ยท่านเสียชีวิตจากการเป็นพระแม่สตรีแล้วเนี่ยก็ไปขอให้ทางพระแม่อธิศักติเนี่ยอวตารอีกสักครั้งหนึ่งท่านก็อวตารมาเป็นพระแม่ปราวตีนะครับซึ่งพระแม่ปราวตีก็มีการบำเพ็ญพรตภาวนาจนเป็นที่ถูกอกถูกใจนะครับผมขององค์พระศิวะนะครับแล้วก็ได้สยุมพรแต่งงานกันนะครับพอสยุมพรแต่งงานกันปุ๊บ ก็เป็นช่วงแรกของการแต่งงานเนี่ยต้องบอกว่าพระศิวะพระแม่อุมาเนี่ยท่านไม่ได้มีความปรารถนาที่จะมีบุตรเลยนะครับท่านก็ เข้าหมายประมาณนะครับผมท่องเที่ยวไปยังที่ต่างๆพักผ่อน มีความสำราญนะครับผมเป็นชีวิตคู่ที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่นะครับก็ตอนนั้นเนี่ยก็ยังไม่อยากมีบุตรนะครับจนกระทั่งความเดือดร้อนที่เกิดขึ้นจากเจ้าตารกาสูรเนี่ยนะครับมันเดือดร้อนกันไปทั่วเลยแล้วก็พรที่พระพรหมท่านให้ไว้เนี่ยต้องบอกว่าสร้างให้อิทธิฤทธิ์ขององค์ตารกาสูรเนี่ยต้องบอกว่ามีความสมบูรณ์ perfect มากไม่มีเทพองค์ใดที่จะมาต่อกรได้เลย เห็นดังนั้นนะครับทางเทพเนี่ยก็เลยไปขอพรกับทางพระศิวะนะครับบอกว่าในเมื่อพระพรหมนะครับท่านบันดาลพรให้ตารกาสูรเนี่ยจะเสียชีวิตก็ต่อเมื่อมีศิวบุตรเท่านั้นที่จะสังหารตนได้ ด้วยเหตุนี้นะครับต้องขอให้ท่านพระศิวะกับพระแม่อุมาเนี่ยท่านขอให้มีบุตรมีเทพที่เป็นบุตรมาเพื่อปราบตารกาสูรเถิดนะครับ ซึ่งพระศิวะเนี่ยช่วงแรกก็หลังจากที่ฮันนีมูนนะครับช่วงแรกๆนะไม่ได้มีความคิดว่าจะมีบุตรนะครับก็เลยจำเป็นต้องมีการทำพิธีเสพสังวาสกับองค์พระแม่อุมาเพื่อที่จะมีบุตรนั่นเองนะครับซึ่งท่านก็ทำการปิดปากถ้ำเอาไว้นะครับซึ่งหลังจากนั้นเนี่ย ในช่วงเวลาที่ท่านกำลังทำพิธีต่างๆเนี่ยปรากฏว่า ทางเหล่าบรรดาเทพนะครับที่อยู่บริเวณนั้นเนี่ยก็ปรากฏว่าท่านเทพเนี่ย ถูกสั่งไว้แล้วนะครับว่าห้ามอย่าให้มารบกวนในพิธีกรรมนี้แต่ปรากฏว่าเทพเนี่ยมีความที่ร้อนใจมากนะครับเพราะตอนนี้ตารกาสูรเนี่ยเร่งเข้ามาแล้วใกล้เข้ามาแล้วแล้วกำลังจะ มาถล่มสวรรค์อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับก็เลยทำให้เทพเนี่ยบรรดาเหล่าบรรดาเทพเนี่ยไปขัดจังหวะนะครับที่ท่านกำลังประกอบพิธีกรรมกันอยู่นั้น การไปขัดจังหวะโดยการเปิดปากหินเปิดปากถ้ำนะครับผมที่คั่นไว้เนี่ยก็เอาออก ก็เลยทำให้เข้าไปรบกวนนะครับซึ่งในระหว่างที่กำลังเสพสังวาสกันอยู่นั้นเนี่ย พอเจอว่าเหล่าบรรดาเทวดาเข้ามาเนี่ยพระศิวะท่านก็ตกใจแล้วพระออกนะครับพอท่านตกใจพระออกปุ๊บนะครับ ก็ปรากฏว่าน้ำเชื้อนะครับได้ออกมาจาก ตอนนั้นน่ะเป็น ในระหว่างที่เสพสังวาสเนี่ยน้ำเชื้อของท่านเนี่ยก็ได้ออกมาพอดีนะครับซึ่งน้ำเชื้อของพระศิวะเนี่ยต้องบอกว่ามีความร้อนแรงมากนะครับเรียกได้ว่าถ้าเกิดตกไปในที่ไหนเนี่ยก็ร้อนเกิด ภัยพิบัติไปทั่วทำให้องค์พระอัคนีเทพนะครับเป็นเทพองค์เดียวที่สามารถทนความร้อนได้จึงได้จำแลงแปลงกายเป็นนกพิราบไปเพื่อคาบเอาน้ำเชื้อที่เกิดขึ้นนะครับจากองค์พระศิวะในครั้งนั้น พระแม่อุมานั้นนะครับผมข้างฝ่ายพระแม่อุมานั้นเมื่อมีบรรดาเหล่าบรรดาเทพเนี่ยมาขัดจังหวะเนี่ยท่านก็โมโหโกรธาโกรธมากเลยเพราะว่าด้วยความที่บรรดาเหล่าบรรดาเทพเนี่ยไม่สนใจเลยสนใจเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตนว่าจะขอให้มาช่วยโดยไม่ได้ดูกาลเทศะเลยว่าเวลานี้เป็นเวลาอะไรนะครับท่านก็โมโหมากแล้วก็แปลงร่างเป็นพระแม่ทุรคานะครับแล้วก็ทำการสาปเหล่าบรรดาเทพเทวดาทั้งหมดนี้นับแต่นี้ไปขอให้บรรดาเหล่าบรรดาเทพเทวานั้น ขอให้ภรรยาของท่านทุกคนจงเป็นหมันนะครับในเมื่อบรรดาท่านมาขัดจังหวะในการเสพสังวาสในการมีบุตรของเราขอให้เทพทุกตนเป็นหมันให้หมดเลยไม่สามารถมีบุตรกับภรรยาของท่านได้นะครับซึ่ง โดยเฉพาะอัคนีเทพนะครับขอให้ต่อไปนี้ไม่ว่าท่านไปแตะสิ่งใดก็ตามขอให้สิ่งนั้นมอดไหม้เป็นจุน นะครับนั่นก็เป็นคำสาปที่พระแม่อุมาท่านสาปไว้ซึ่งทางพระศิวะเนี่ยท่านก็เห็นว่าคำสาปนี้ก็สงสารองค์พระอัคนีเทพนะครับว่าองค์พระอัคนีเทพเนี่ยจะได้รับความเดือดร้อนก็เลย ให้พรเพิ่มไปอีกอย่างหนึ่งว่าถึงแม้ว่าการมอดไหม้เป็นจุนของทุกสิ่งที่พระอัคนีแตะนั้นก็ขอให้สิ่งนั้นได้ถูกถวายเป็นเครื่องบูชาให้แด่เหล่าบรรดาเทพนั่นเองนะครับก็เป็นที่มาที่ไปว่าต่อมาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการบูชาพิธีกรรมต่างๆจะเห็นได้ว่าพราหมณ์พิธีเนี่ยจะโยนเข้าไปในไฟผ่านพระอัคนีเทพก็เกิดเป็นพรจากสิ่งนี้นี่เอง และคำสาปของพระแม่อุมานั้นก็มีผลนะครับก็คือทำให้บรรดาเหล่าบรรดาเทพทั้งต่างนะครับผมที่อยู่บนสวงสวรรค์นี้จะสังเกตได้ว่านะครับเราจะเห็นว่าเหล่าบรรดาเทพทั้งหมดนะครับแทบไม่มีเทพองค์ไหนเลยที่มีบุตร ที่อยู่บนสวรรค์ที่เป็นเทพนะครับ ในช่วงยุคแรกๆเนี่ยยังพอมีบ้างนะมีการสืบสันตติวงศ์นะของบรรดาเหล่ากาสยปะเทพบิดรนะครับท่านมีลูกบรรดาเทพต่างๆแต่หลังจากเหตุการณ์ครั้งนี้นะครับจะเห็นว่าเทพเนี่ยแทบจะไม่มีลูกกันเลยไม่มีบุตรกันเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อไรก็ตามนะครับที่จำเป็นจะต้องมีการอวตารจะต้องมีการแบ่งภาคจะต้องมีบุตรนะครับทำให้บรรดาเหล่าบรรดาเทพเนี่ยจะต้อง มีบุตรผ่าน สิ่งอื่นๆมีบุตรผ่านเหล่าบรรดา ผู้หญิงนะครับมนุษย์หรือว่าสิ่งอื่นๆที่ไม่ใช่ชายาของตน ที่เป็นเทพที่อยู่บนสวรรค์ด้วยกันนะครับตัวอย่างเช่นนะครับสมมุติว่าในช่วงรามายณะนะครับอย่างเช่นสมมุติว่าตอนนี้พระพายเนี่ยรับคำสั่งเอาตรีศูลของพระศิวะเนี่ยไปอุบัติไปเป็นพระหนุมานนะครับพระพายเนี่ยก็ไม่สามารถ มีบุตรกับพระชายาเพื่อจะออกมาเป็นเทพเพื่อช่วยไปช่วยพระรามสู้รบได้นะครับก็ทำให้ตัวเองเนี่ยก็ต้องไปมีบุตรผ่านนางสวาหะนะครับหรือตอนนั้นนะครับแม้แต่พระอัคนีเทพนะครับอยากจะไปช่วยพระรามรบนะครับก็ไม่สามารถมีบุตรได้ตนเองก็จำเป็นต้องไปพึ่งภรรยาของฤาษีนะครับ แล้วก็รวมถึง พระอินทร์ก็เช่นกันนะครับตอนนั้นพระอินทร์นะครับก็อยากจะช่วยพระรามเช่นกันนะครับก็ทำไม่ได้เหมือนกันไม่สามารถมีบุตรแล้วก็สั่งให้บุตรของตนไปช่วยพระรามได้ก็ต้องอาศัยภรรยาของฤาษีเช่นกันก็เกิดออกมาเป็นองค์พาลีองค์สุครีพนั่นเองนะครับซึ่งจะเห็นว่าทั้งหมดเนี่ยเป็นเหมือนกันหมดเลยนะครับจากคำสาปในครั้งนี้มีผลอย่างมากทำให้โลกสวรรค์เนี่ยเกิดความปั่นป่วนทีเดียวก็ไม่สามารถมีบุตรกันได้นะครับจากคำสาปที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นี่เอง และนะครับก็หลังจากที่ เมื่อสักครู่อาจารย์เล่าให้ฟังไปนะครับว่า ตอนนั้นเนี่ยทางพระอัคนีเทพนะครับ อัคนีเทพเนี่ยถ้าเกิดสมมติว่าเรียกในทางสันสกฤตเนี่ยเป็นอัคนีเทพเนี่ยนะครับก็หมายถึงพระอัคคีด้วยนะครับก็เป็นองค์เดียวกันนะถ้าพูดถึงนะอัคนีอัคคีเนี่ย จะเป็นเทพองค์เดียวกันคือเป็นเทพแห่งเพลิงนั่นเองท่านก็ครับเอาน้ำเชื้อนะครับซึ่งมีความร้อนแรงขององค์พระศิวะนะครับบินไปนะครับบินไปยังโลกมนุษย์นะครับซึ่งพอบินไปถึงยังโลกมนุษย์แล้วนะครับก็ปรากฏว่าสักพักหนึ่งครับก็เริ่มจะทนความร้อนของน้ำเชื้ออันนี้ไม่ไหวนะครับทำให้พระคณีเทพที่อยู่ในร่างของนกพิราบนั้นจำเป็นต้องคาย ในส่วนของ น้ำเชื้อออกมาซึ่งตรงน้ำเชื้อเนี่ยก็ได้ถูกพระพายนะครับเห็นว่าอ้าวน้ำเชื้อถูก หลุดออกมาจากปากของนกพิราบซึ่งเป็นพระคณีเทพแปลงมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะเกิดความเดือดร้อนพระพายก็ทำการพัดน้ำเชื้อนี้นะครับไปยัง เขาหิมาลัยซึ่งเขามาหิมาลัยเนี่ยท่านท้าวหิมวัตนะครับซึ่งเป็นพระบิดาขององค์พระแม่อุมาเนี่ยท่านก็เป็นผู้ดูแลอยู่นะครับก็ท้าวหิมวัตเนี่ยนะครับก็ท่านก็ รับในส่วนของน้ำเชื้อนั้นต่อไปปรากฏว่า เพราะว่า ตรงเทือกเขาหิมาลัยเนี่ยนะครับจะมีความเย็นมากนะครับที่จะขอสามารถทำให้ความร้อนแรงของน้ำเชื้อเนี่ยเบาลงได้นั่นนะครับแต่กระนั้นนะครับถึงกระนั้นเนี่ยก็ไม่สามารถทานทนความร้อนแรงของน้ำเชื้อตรงนั้นได้ เลยทำให้ท้าวหิมวัตเนี่ยต้องทำการส่งต่อนะครับน้ำเชื้อเนี่ยไปยังพระแม่คงคานะครับเพราะว่าเทือกเขาหิมาลัยนะครับจะเป็นต้นกำเนิดของพระแม่คงคานะครับแม่น้ำคงคานะครับเป็นแม่น้ำที่เกิดจากการไหลมาจากน้ำอันบริสุทธิ์จากเทือกเขาหิมาลัยนะครับซึ่งพระแม่คงคาในทางอินเดียนั้นนะครับก็นอกเหนือจากจะเป็นในส่วนของชื่อของแม่น้ำแล้วนะครับก็จะเป็นในส่วนของเทพพระแม่คงคาเป็นผู้ดูแลนั่นเองถือได้ว่าเป็นแม่น้ำที่เป็นความศักดิ์สิทธิ์นะครับเกิดจากเทือกเขาที่มีความศักดิ์สิทธิ์เป็นน้ำที่บริสุทธิ์ไหลลงมานะครับ ซึ่งทำตัวแม่น้ำคงคาเนี่ยก็จะเป็นที่บูชากันมากๆของชาวอินเดียนะครับชาวอินเดียเนี่ยไม่ว่าจะเกิดแก่เจ็บตายเนี่ยนะครับก็จะพึ่งในส่วนของแม่น้ำเป็นหลักเลยในการชำระล้างร่างกายนะครับหรือแม้กระทั่งการเสียชีวิตเนี่ยก็จะต้องมีการลอย ล่างในแม่น้ำคงคานั่นเองนะครับซึ่งแม่น้ำคงคานะครับพระแม่คงคาก็ทำหน้าที่ในการโอบอุ้มนะครับน้ำเชื้ออันนี้ส่งต่อมานะครับแต่ด้วยความร้อนแรงเช่นกันนะครับก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับส่งต่อมาที่กระทั่งไม่ว่าจะเป็นน้ำแข็งที่อยู่บนเทือกเขาหิมาลัยนะครับจนกระทั่งมาถึงตรงแม่น้ำคงคานะครับก็ไม่สามารถรองรับความร้อนแรงจากน้ำเชื้อตรงนั้นได้นะครับก็เลยทำให้พระแม่คงคาต้องส่งต่อสิ่งนี้เนี่ยครับไปที่ต้นกกนะครับก็ต้นกกเนี่ย ก็ทำหน้าที่ในการเป็นเหมือนลักษณะเป็นเหมือนกับมดลูกนะครับเพื่อทำหน้าที่ในการทำให้พระศิวบุตรเกิดกำเนิดขึ้นมาน้ำเชื้อตรงนี้นะครับถูกแตกออกเป็น6ส่วนด้วยกันและแต่ละส่วนนั้นก็จะถูก ไปอยู่ในส่วนของกลีบของบัวนั่นเอง ซึ่งกลีบของดอกบัวทั้ง6นั้นนะครับก็ทำการ รองรับน้ำเชื้อที่แบ่งเป็น6ส่วนนี้และเมื่อเวลาผ่านไปทั้งหมด6วันนะครับ พระขันธกุมาร ก็ได้ถือกำเนิดขึ้น นะครับพระขันธกุมารนะครับถือกำเนิดขึ้นเป็นเด็ก6คนด้วยกันอยู่บนกลีบบัวนะครับหลังจากผ่านไป6วัน นะครับสิ่งนั้นหลังจากที่เกิดขึ้นแล้วนะครับก็เรียกได้ว่าพระพรหมนะครับท่านมีญาณบารมีที่สูงส่งก็ตรวจพบว่า มีเด็กน้อย ที่มีพลังอำนาจที่มหาศาล ได้ถือกำเนิดขึ้นบนโลกใบนี้นะครับ ท่านก็เลยรู้สึกว่าไม่ได้การละ สิ่งนี้เนี่ยเป็นสิ่งที่เป็นมงคลมากเด็กคนนี้เป็นเด็กที่มีกำลังมีวาสนาบารมีมาก แต่ยังไม่มีใครที่คอยไปดูแลนะครับก็ปรากฏว่าท่านก็เลยมีบัญชานะครับพระพรหมก็มีบัญชาว่าขอให้ฤาษีวิศวามิตรนะครับซึ่งเป็นฤาษีที่เกิดแต่พระพรหมนะครับซึ่งอาจารย์เคยเล่าไปให้ฟังนะครับเป็นฤาษีที่มีความสำคัญมากท่านก็ได้รับคำสั่งจากพระพรหมว่าให้ไปชำระล้างร่างกาย นะครับดูแลองค์เด็กน้อยที่เกิดขึ้น นะครับซึ่งทางพระฤาษีวิศวามิตรเนี่ย ก็ได้ไปตามคำสั่งของพระพรหมนะครับแล้วก็ไปเจอว่ามีเด็กน้อย6คนเนี้ยนะครับเด็กน้อยที่เป็นพระขันธกุมารเนี่ยถือกำเนิดขึ้น และ ก็ไม่ทราบว่าเด็กน้อยนี่เป็นใครนะครับแต่ก็ตามคำสั่งของพระพรหมเนี่ยบอกว่าให้ท่านเนี่ย ชำระล้างร่างกายดูแลเด็กน้อยนี้นะครับให้ดีที่สุดเลยทำตามพิธีกรรมที่ควรจะเป็น ปรากฏว่าพระขันธกุมารนั้นท่านก็ทราบความว่านี่เป็นคำสั่งของพระพรหมเป็นองค์ที่สั่งมาว่ามาให้มาดูแลท่านนะครับ ก็ทางฤาษีวิศวามิตรเนี่ยก็ทำการชำระล้างร่างกายนะครับตามหลักคัมภีร์พระเวทเลยนะครับก็ ดูแลเป็นอย่างดีทำให้ท่านเองเนี่ยก็รู้สึก ถูกชะตาแล้วก็พอพึงพอใจกับการปฏิบัติขององค์ฤาษีวิศวามิตรมาก พอท่านพึงพอใจแล้วนะครับท่านก็ได้ประทานพรให้กับองค์ฤาษีวิศวามิตรว่า นับจากนี้ต่อไปนั้นขอให้ท่านได้เป็นองค์พรหมฤาษีนะครับ ซึ่งฤาษีวิศวามิตรก็แปลกใจว่าเด็กน้อยตนนี้นะครับทำไมถึง มีพลังอำนาจและสามารถประทานพรให้กับเราผู้เป็นฤาษีผู้ยิ่งใหญ่ได้นะครับก็สอบถามไปนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยท่านเป็นใครกันแน่ ทำไมถึงมีพลังอำนาจถึงมีความสง่างามถึงเพียงนี้นะครับท่านก็บอกแต่เพียงว่าให้เรียกเราว่ากูหา ซึ่งแปลว่าผู้เร้นลับนั่นเอง ก็ไม่ได้ยอมบอกนะครับว่าเป็นที่มาที่ไปของท่านนี่เป็นยังไงมาจากไหนนะครับกันแน่นะครับก็เลยทำให้ฤาษีเนี่ยท่านก็ ทำการแสดงความเคารพแล้วก็กลับไปที่สวรรค์นั่นเองโดยที่ก็ยังมีความคาใจว่าเด็กคนนี้คือใครนะครับ ซึ่งร่างทั้ง6ของ เด็กน้อยที่เกิดมานะครับก็ปรากฏว่า องค์พระขันธกุมารเนี่ยนะครับก็ มีหลังจากที่พอเกิดมาแล้วได้รับชำระล้างร่างกายโดยฤาษีวิศวามิตรแล้วเนี่ยนะครับก็ยังไม่มีผู้ดูแลเลย ปรากฏว่านางกิตติกานะครับเป็นเทพีที่เป็นเทพประจำดาวลูกไก่นะครับดาวลูกไก่ของอินเดียนะครับจะมีเทวดาทั้งหมดมีดาวทั้งหมด6ดาว6ดวงด้วยกัน แล้วก็มีเทพีนะครับที่คอยดูแลที่เป็นเทพประจำดาวลูกไก่ทั้งหมด6องค์ด้วยกันซึ่งจะเรียกทั้ง6องค์นี้ว่า พระนางกฤติกานะครับพระนางกฤติกา คำว่ากฤติกานี่ก็คือจะแปลว่าดาวลูกไก่นั่นเองของไทยเราเนี่ยดาวลูกไก่จะมี7ดวงนะครับแต่ว่าถ้าเกิดเป็นดาวลูกไก่อินเดียเนี่ยจะเป็น6ดวง แล้วก็ อย่างที่อาจารย์เคยเล่าไปนะครับในบรรดา ท้องฟ้านะครับผมเทพเทวดานะครับถ้าเกิดเป็นหมู่ดาวแล้วก็ถ้าเป็นอินเดียเนี่ยหมู่ดาวจะเป็นผู้หญิงทั้งหมดเลยเป็นเทพีทั้งหมดเลย พระจันทร์เนี่ยจะเป็นเทพผู้ชายแล้วก็เทพีที่เป็นดวงดาวเนี่ยก็จะเป็นภรรยาของพระจันทร์เป็นส่วนใหญ่เลยนะครับรวมถึงองค์ พระกิตติกาด้วยนะครับก็ทั้ง6เนี่ยถ้าได้เดินทางมาจากสวรรค์นะครับแล้วก็บังเอิญมาเห็นว่ามีเด็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้แล้วก็ด้วยความที่ต้องบอกว่าพระขันธกุมารตอนแรกกำเนิดของท่านเนี่ยต้องบอกว่าท่านมีความมีบารมีสูงส่งมากมีความสว่างสดใสมีความน่ารักมากใครเห็นใครได้พบได้เจอก็มีความรักมากๆนางกฤติกานะครับก็ มาเห็นเนี่ยก็มีความรู้สึกรักใคร่มากเลยนะครับซึ่งจะมีอยู่2ตำนานนะครับบางตำนานก็บอกว่า พระขันธกุมารเนี่ยแรกเริ่มเดิมทีเนี่ยออกมาแค่องค์เดียวนะครับแล้วก็มีการแบ่งร่าง ออกมา6องค์เพื่อให้นางกฤติกาเนี่ยได้ดูแล บางตำนานก็บอกว่าท่านเป็น6องค์แล้วก็สามารถรวมเป็นองค์เดียวได้นะครับซึ่งเลข6เนี่ยก็จะเป็นเลขที่มีความสำคัญและกับพระขันธกุมารมากซึ่งในระหว่างที่ท่านได้เจอกับองค์พระกิติกาเนี่ยนะครับพระนางกิติกาเนี่ยทั้ง6เนี่ยก็มีความสมัครรักใคร่มากเลยแล้วก็อยากดูแล บุตรทั้ง6เนี่ยนะครับบ้างก็ว่าแบ่งเป็น6คนเลยบ้างก็ว่าเป็นเด็กคนเดียวพอเห็นว่ามีนางกฤติกาทั้ง6เนี่ยท่านก็แยกออกมาทั้งหมดเป็น6หัวด้วยกันเพื่อให้นางกิติกาเนี่ยได้ดูแลแล้วก็ได้ดื่มนมจากนางกฤติกาทั้ง6นะครับ แต่ละคนด้วยกันนะครับก็เป็นที่มาที่ไปนะครับว่าพระนางกิติกาเนี่ยก็ได้ดูแลฟูมฟักองค์พระขันธกุมารเป็นอย่างดีจนเติบใหญ่นะครับซึ่งนั่นก็มีความรักในเด็กคนนี้มาก เลยเป็นที่มาที่ไปนะครับว่าเมื่อเราพูดถึงองค์พระขันธกุมารแล้วอีกชื่อหนึ่งนะครับซึ่งหลายๆคนเนี่ยอาจจะเคยได้ยินนะครับก็ถ้าเกิดสมมุติว่าเป็นที่อินเดียนะไปพูดถึงขันธกุมารเนี่ยต้องบอกว่าคนอินเดียไม่รู้จักนะครับขันธกุมารต้องเรียกว่าการติเกยะนะครับการติเกยะ คำว่าการติเกยะอย่างที่ผมเล่าไปเมื่อสักครู่นะเราพูดถึงพระนางกฤติกากฤติกาแปลว่าดาวลูกไก่การติเกยะนะครับผมก็แปลว่าผู้เป็นที่รักของดาวลูกไก่นั่นเองซึ่งก็จะหมายถึงองค์พระขันธกุมารนั่นเองนะครับก็ เรื่องราวเล่ามาถึงประมาณนี้นะครับก็ต้องบอกเลยว่าพระขันธกุมารเนี่ยนะครับเป็นเทพที่ได้รับการยกย่องและเคารพบูชาโดยเฉพาะนะครับกับทางอินเดียทางใต้นะครับทางอินเดียใต้เนี่ยจะมีการบูชาพระขันธกุมารกันเยอะมากนะครับโดยเฉพาะทางอินเดียใต้ทางศรีลังกานะครับก็ และก็ชื่อโดยส่วนใหญ่ปกติเนี่ยอย่างที่เคยเล่าไปนะครับผมเทพทุกองค์เลยจะมีพระนามทั้ง108พระนามแล้วก็ในส่วนของพระขันธกุมารเนี่ยนะครับถ้าเกิดไปที่อินเดียนะ เราต้องเรียกว่าการติเกยะนะครับการติเกยะผู้เป็นที่รักแห่งดาวลูกไก่เนี่ยก็จะเข้าใจกันเลยว่าหมายถึงองค์พระขันธกุมารนี่เองนะครับซึ่งพระขันธกุมารนะครับมีเรื่องราวที่น่าสนใจหลังจากที่กำเนิดขึ้นจะ มีความมหัศจรรย์เกิดขึ้นแล้วนะครับ ดูแลโดยนางกิติกาแล้วเนี่ยจะมีเรื่องราวที่น่าสนใจอย่างไรต่อไปเนี่ยเดี๋ยวอีกในตอนต่อไปนะครับอาจารย์จะเล่าให้ฟังว่าหลังจากที่ได้รับการเลี้ยงดูโดยนางกฤติกาแล้วเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับแล้วมันจะไปเกี่ยวข้องกับการปราบตารากาสูรยังไงนะครับรวมถึงการที่ผู้ใดที่เหมาะกับการบูชาบ้างนะครับว่าใครที่บอกเหมาะกับการบูชาพระขันธกุมารบ้างบูชาแล้วควรจะบูชาอย่างไรให้เกิด ควรจะอธิษฐานในด้านไหนดีนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นเคล็ดลับนะครับก็คือพระขันธกุมารเนี่ยเป็นเทพที่ไม่สามารถบูชาเดี่ยวได้นะครับหลายๆท่านที่ได้ฟังมาถึงตอนนี้นะครับที่บูชามีพระขันธกุมารบูชาอยู่แล้วนะครับให้ระวังให้ดีนะครับผมเดี๋ยวตอนต่อไปอาจารย์จะมาเฉลยเคล็ดลับว่าอะไรเป็นเคล็ดลับสำคัญในการบูชาของพระขันธกุมารที่อาจารย์บอกว่าไม่สามารถบูชาเดี่ยวได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับติดตามในตอนต่อไปนะครับว่าความน่าสนใจขององค์มหาเทพองค์นี้จะมีความน่าสนใจอย่างไรแล้วก็มีความเกี่ยวข้อง กับ เราชาวไทยอย่างไรนะครับผม สำหรับวันนี้นะครับอาจารย์ก็ขอฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมขอบคุณมากครับ